สวัสดีค่ะพบชุติมาพาตะลอนนะคะ วันนี้เราจะมากินกาแฟสตาร์บัคยังไงโดยที่ไม่มีเครื่องทำกาแฟ สงสัยกันใช่ไหมมาดูวิธีการทำกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งเตรียมน้ำร้อนไว้ก่อนเลย เราเอาน้ำร้อนไปต้มแล้ว ตะเกียบ และก็แก้ว คือว่ากาแฟสตาร์บัคเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นกล่องๆแบบนี้ มีทุกที่ประเทศไทยก็มี ถ้าใครอยากกินกาแฟสตาร์บัคแต่เฮ้ยมันแพงจังเลยแก เครื่องทำกาแฟฉันก็ไม่มี ทำยังไงอะ ก็ไปเลยซื้อกาแฟสตาร์บัคแบบนี้มา ไม่ต้องคิดด้วยว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่อุ้ยฉันจะเอาไซส์ไหน มันจะเข้ากับเครื่องฉันได้หรือเปล่า ปัญหานั้นมันจะหมดไป ถ้าคุณได้ดูคลิปของโชติมาค่ะ ความคิดมันสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลานึกออกปะ <laughs> อันดับหนึ่งก่อนเลยนะ เราต้องเจาะตูดมันก่อน นี่อันดับหนึ่ง เราก็มีอันนี้ที่มันเป็นที่เสียบของข้าวโพดเนาะ แต่ว่าใครมีอะไรแหลมๆก็คือใช้ได้นะ เจาะตูด ข้างในเนี่ยมันจะมีที่กรองกาแฟให้อยู่แล้ว เวลาที่เราใส่เครื่องไปก็คือทำเหมือนกันเลย มันก็คือเอาน้ำใส่เข้าทางตูดแล้วออกเข้าทางไหนสักทางนึงเนี่ย เอาเข้าทางนี้แล้วออกทางตูด เราไม่รู้หรอกเครื่องมันทำยังไง แต่เราจะทำแบบนี้ เราจะเจาะตูดนะคะ มันก็จะเจาะยากนิดนึงเพราะมันเป็นพลาสติกแหละ เราทำชิมแล้วแล้วเราแบบเฮ้ยมันได้ว่ะทำไมเราไม่ทำบอกคนอื่นๆล่ะ ที่เขาแบบว่าไม่มีเครื่องชงกาแฟ แต่ว่าเขาก็ต้องการ ต้องการจะกินเหมือนกันนะคะ พอเจาะตูดเสร็จแล้วใช่ไหม จะหกไหมไม่หก น้ำเดือดแล้ว ไปเอาน้ำมาก่อน เราไม่มีที่ต้มน้ำด้วยนะ เรื่องของเรื่อง เราต้องใช้เป็นไมโครเวฟต้มมาร้อนๆเลยจ้า แล้วขั้นตอนต่อไปคือ แกะพลาสติกข้างบนนี้ออกนะคะ แกะพลาสติกข้างบนนี้ออก ชึบ แกะออกให้หมดเลยนะ เพราะว่ามันจะได้โดนเนื้อกาแฟเวลาเราใส่น้ำไปมันจะได้โดนเนื้อกาแฟได้ครบๆเนาะนี่ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาตะเกียบมาลอง จับไว้ให้แน่นนะคะ แล้วก็น้ำ ใส่ทั่วไปในกาแฟเลยจ้า ค่อยๆหยอดนะ ไม่ต้องหยอดเพราะว่าไม่ต้องเทเยอะอันนี้น้ำร้อนๆเห็นไหม พอน้ำร้อนๆอ่ะ ร้อนมือเหมือนกันนะเนี่ยเราถึงต้องมีตะเกียบไว้คอยแบบว่านิดนึงไง ต้องมีตะเกียบไว้คอยกันความร้อนมือเรานิดนึง นี่ขนาดกันแล้วนะก็ยังโดนความร้อนอยู่นะ ค่อยๆใส่ลงไป ตัวกาแฟมันก็จะค่อยๆ มีปฏิกิริยาหดตัวลง ค่อยๆใส่มันลงไป เป็นโรบัสต้านะจ๊ะวันนี้ เริ่มหยดแล้วเห็นไหม พอเริ่มหยดแล้วเราก็ค่อยๆทยอยใส่ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเร่งรีบนี่ อยากให้เห็นตัวกาแฟตรงนี้มากเลยอ่ะ คือมันค่อยๆหดตัวลงไปนะ แล้วเราจะได้กาแฟทุกหยดเลยนะนี่ เห็นไหมคะ เห็นความหยดไหม กล้องไกลไปปะว้าย เราหยดให้รอบๆกาแฟนะคะ ถ้วยแค่นี้อ่ะหยดออกมา เราก็ค่อยๆเทไป พอเรารู้สึกว่าพอแล้วใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆเนี่ย เอาตะเกียบบีบให้น้ำมันหมดจดออกมา ไม่ต้องกลัวว่าจะมีกากมีใยอะไรนะ ค่อยๆบีบ ความชอบของน้ำก็คือมันก็แล้วแต่เราเนาะ ชอบเข้ม ชอบจืด ชอบบางแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่เราว่ามันเข้ม มันดูเข้มๆอยู่นะ แต่เราจะใส่นมไง เรื่องของเรื่องอะ เราเอาความเข้มแค่นี้พอ นี่ อุ๊ย ยังมีน้ำหยดๆอยู่ นี่ หัวก็จะเป็นแบบนี้ ไส้มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค พักเอาไว้ในนี้ก่อน ชุบ อันนี้มันดำไปนะท่านเนี่ย แต่ไอร้อนยังขึ้นอยู่เลย เดี๋ยวมาชิมแบบดำๆกันก่อน แต่เราอะชอบกินแบบใส่นม แล้วนมที่เราใส่ก็จะเป็นนม ถั่วเหลือง เราจะใส่เป็นนมถั่วเหลือง แต่ชิมแบบดำๆให้ดูกันนะคะ อีขม รส <coughs> คือเข้มมาก คือเราอะไม่กินกาแฟรสเข้ม เอาจริงๆ ตลกเดี๋ยวไปหยิบนมก่อนนะ <coughs> เราไม่กินกาแฟรสเข้มไง ใช่ แต่ว่ากาแฟมันต้องรสขม เพราะว่าเวลาเราใส่นมอ่ะ มันจะแบบพอดี มันจะไม่จืดไป เราจะมาใส่เป็นนม soy milk เขาจะเขียนว่า soy milk รสวานิลา จะอร่อยเวอร์นะ จะอร่อยเวอร์ แล้วก็แคลอรี่ <laughs> อ่านเก่งมาก แคลอรี่แค่100เองด้วยนะคะ ใส่เข้าไปตามที่เรามองว่าเห็นสมควร จะพอแล้วไหนชิมก่อน ชิมก่อน ชิมก่อน นี่กินกาแฟหรือกินไวน์เนี่ย คนเป็นไวน์ เลิศ เราจะบอกวิธีการกินกาแฟที่ถูกต้องให้ดูนะคะ ดู เลิศ แล้วแน่นอนค่ะ เราก็เพิ่มความอร่อยด้วยน้ำแข็งนะจ๊ะ เป็นกาแฟเย็นไปจ้า เราไม่ชอบกินกาแฟดำ แล้วก็ไม่ชอบกินกาแฟร้อน เราชอบกินกาแฟใส่นม แล้วเราก็ชอบกินกาแฟเย็น โอเค สำหรับใครที่บอก อุ้ยใส่กาแฟ ใส่นม ใส่น้ำแข็งแล้วมันจะเสียรสชาติ ไม่จ้ะ ฉันชอบแบบนี้ แล้วได้กินกับวิวสวยๆอะแก แดด ชื่นใจ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมติดตามดูฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อคลิปหน้าจะได้เด้งขึ้นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย